เคฟล่า ซี เอฟ พี เอส ศูนย์หนึ่ง แผงปรับอยู่ด้านบน มีช่อง ที เอฟ card หรือ Micro เอส ดี card หนึ่ง ช่อง ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ Input หนึ่ง ช่อง ช่องเสียบไมค์เพิ่มเติม สอง ช่อง ช่องกีตาร์ หนึ่ง ช่อง ไฟ แอล อี ดี สำหรับโชว์ในการชาร์จแบตเตอรี่ ดี ซี in ใช้อะแดปเตอร์ในการชาร์จ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สวิตช์เปิดปิด ระบบในการปรับนะครับ M Volume เมื่อกดแล้ว ให้เพิ่ม Volume ลด Volume ด้านซ้าย เพิ่มด้านขวา ปรับเบส กด เพิ่มขวา ลดซ้าย Treble เสียงแหลม เพิ่มขวา ลดซ้าย Echo กด เพิ่มขวา ลดซ้าย Delay กด เพิ่มขวา ลดซ้าย Microphone Priority พูดไมค์แล้วเพลงจะ drop ย้อนเพลงกลับ Play Pause เปลี่ยนเพลงเดินหน้า เปลี่ยนโหมด เลือกฟังก์ชัน Line เอฟ เอ็ม แล้วก็ระบบบลูทูธ อาร์ จี บี เปลี่ยนแสงไฟครับผม เปลี่ยนไฟได้อยู่ สิบห้า แบบ Record สามารถอัดเสียงโดยใช้แฟลชไดรฟ์ในการเสียบ อัดเสียงเฉพาะไมค์อย่างเดียวครับ สเปคของลำโพงรุ่นนี้ใช้ดอก สิบ นิ้ว สอง ดอก บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เก้า แอมป์ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลกรัม กำลังขับ สามร้อย วัตต์ ถ้าลำโพงมีแบบนี้ สอง ตัวสามารถเชื่อมต่อระบบ ที ดับเบิลยู เอส ได้โดยการกด Play ค้างไว้ หนึ่ง ตัว อย่าเพิ่งเชื่อมบลูทูธกับมือถือ รอให้ทั้งสองตัวลิงก์เข้าหากันก่อน ค่อยเชื่อมนะครับ ลองไปฟังเสียงเพลงกันครับผม เพลงมา
Obat nyamuk Musi.